ความสัมพันธ์ระหว่างคนเกิดวันอังคารกับวันพุธมีลักษณะที่ค่อนข้างขัดแย้งกัน หรือเป็นคู่ศัตรูกันตามตำราโบราณ อย่างไรก็ตามในชีวิตจริง ความสัมพันธ์จะดีหรือไม่ขึ้นอยู่กับการปรับตัวและความเข้าใจของแต่ละบุคคลเป็นสำคัญ ลักษณะนิสัยโดยทั่วไป คนเกิดวันอังคาร มีนิสัยเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ มั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำ จริงใจ แล้วพร้อมปกป้องคนรัก แต่บางครั้งอาจมีบุคลิกดุดัน ไม่ค่อยมีศิลปะในการพูดและอีโก้สูง คนเกิดวันพุธ เป็นคนมีไหวพริบดี ฉลาดหลักแหลม ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ปรับตัวเก่ง เข้ากับคนง่าย มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความรอบคอบในการทำงาน แต่บางครั้งอาจใจร้อนและมีความคิดซับซ้อนเกินไป ความสัมพันธ์ตามหลักโหราศาสตร์ ตามตำรา วันอังคารและวันพุธถูกจัดเป็นคู่ที่มีโอกาสขัดแย้งกันได้ง่าย พลังงานที่แตกต่างกันมากอาจทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ ในทางปฏิบัติ แม้จะมีคำทำนายในแง่ลบ แต่ในความเป็นจริงมีหลายคู่ที่เกิดวันอังคารและวันพุธที่สามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ จุดแข็งของแต่ละฝ่ายสามารถเสริมกันได้หากรู้จักปรับสมดุล ด้านการงาน ความมุ่งมั่นเด็ดขาดของวันอังคารอาจช่วยขับเคลื่อนโปรเจกต์ให้สำเร็จได้ ส่วนไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ของวันพุธก็ช่วยให้งานมีประสิทธิภาพและราบรื่นขึ้น ด้านความรัก หากทั้งสองฝ่ายเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างและลดทิฐิของตนเองลง โดยคนวันอังคารลดความดุดันและคนวันพุธลดความซับซ้อน ก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้ โดยสรุปความสัมพันธ์ระหว่างเวนคนวันอังคารและวันพุธนั้น ท้าทายตามหลักโหราศาสตร์ แต่หากทั้งสองฝ่ายมีความเข้าใจความเชื่อใจและพร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน ก็จะสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขได้